โยโยโยบ่ายสองโมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝากพักยกเจ็ดสิบเจ็ดในช่องคอมเมนต์ครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันจันทร์นะครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเวลาตีสองสี่สิบห้าฟุตบอลไอร์แลนด์ดิวิชั่นหนึ่งนะครับเบรอันดับแปดจะเปิดบ้านเจอกับลองฟอร์ดทาวน์ทีมบ๊วยครับเบรมีสี่แต้มจากการชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับเวกฟอร์ดมาสามต่อสี่นะครับมีซักโบแลนคุมเกมรับตรงกลางเป็นแฮร์รี่กลูมครับสามนารุกมีคัลลัมทอมสันเชนกริฟฟินเล่นกับคริสเตียนมาเกรูซันครับเจอกับลองฟอร์ดทาวน์จมบ๊วยแต่ก็เพิ่งเล่นมาแค่สามนัดนะครับมีแต้มเดียวจากการเสมอหนึ่งแพ้สองเกมล่าสุดบุกเสมอแอตโลนมา สามสาม นะครับบัสเตียนเอรี่กับคอนเนอร์คอลลี่คุมตรงกลางนะครับสามนารุกนำโดยอดัมวิกส์คริสไลออนแล้วก็คาวแชมเบอร์ครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันเนี่ยลองฟอร์ดก็บุกมาชนะ สี่สอง นะครับบ้านลองฟอร์ดจบ สองสอง คู่นี้ก่อนเกมตามหน้าเสือเขายกให้เบรเป็นต่อกับการเล่นในบ้านแต่พี่เจตบอกเลยครับคือลองฟอร์ดเนี่ยจมบ๊วยเพราะเล่นแค่สามนัดแต่ว่า head to head ก็กินมาตลอดนะครับเกมแบบนี้วัดใจลองฟอร์ดทาวน์ทีมเยือนจะบุกมามีแต้มแน่ไม่เสมอก็บุกชนะเลยนะครับให้เชียร์ลองฟอร์ดทาวน์เป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย